Moralisches Vorbild für die Nation.
สวัสดีค่ะ นี่ก็จะมาไลฟ์สด ทำกับข้าวให้เฟรดค่ะ ทำกับข้าวให้เฟรดนุ่น เฟรดนั่งดูทีวีอยู่ เฟรดนั่งดูทีวี เลยทำกับข้าวให้เฟรดค่ะ
Starb er im Alter von 84 Jahren. Dressler gehörte 20 Jahre lang dem Bundestag an, wo er sich meinungsstark einen Namen machte.
จะต้ม จืดให้เฟรด
Später war Dressler deutscher Botschafter in Israel. Von ihm stammt die Aussage, dass die gesicherte Existenz Israels Teil deutscher Staatswesen sei.
<laughs> มาแป๊บเดียวนะคะไลฟ์สด แสดงตัวตนจ้า ไลฟ์สดแสดงตัวตนจ้า
Und noch der Blick aufs Wetter.
มานะคะ
Heute Nacht kann es glatt sein bei Schnee, Schneematsch und gefrierender Nässe.
ก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ
Vor allem zwischen Ostsee, Erzgebirge und Thüringer Wald schneit es noch intensiver. Am Tag ist es vom Westen bis in den Süden meist trocken und
ต้นหอมผักชี แกงจืด แกงจืดไม่เยอะนะ แกงจืด อันนี้ใบผักชี นี่ใบผักชีมันแช่ไว้มันเหลืองแล้วนี่ ก็ไม่ต้องเสียดาย แต่ถ้าที่เยอรมันเราเสียดายนะนี่ <laughs> เอาเหลืองๆทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย มีเยอะในไทย นี่ค่ะ ผักชี จริงเราล้างแล้วนะนี่ เดี๋ยวล้างอีกก่อนใส่หม้อ นี่ มาค่ะ เข้ามาทักทายกันนะคะ แสดงตัวตนนะคะวันนี้ อันนี้ต้นหอมเหี่ยวแล้ว โอ้ เฟรดเดินมา เฟรดเดินมาทำไมคะ
Was machst du, hä?
มักซุป มักซุป อันนี้หัวหอม ต้นหอม เฟรดไปอาบน้ำแล้ว เด็กน้อยไปอาบน้ำแล้ว You go go nothing no open no บอกว่าไม่ต้องเปิดไฟก็ไม่ฟัง ปิดไฟก่อน มันเดือด ยังหั่นในนี้อยู่ ไม่มีใครเข้ามาดูเราเลย 2 นาทีแล้ว โอ้ เราไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ ตอนนี้เราทำอันนี้ให้เฟรด เนี่ย แกงจืดเนี่ย แล้วก็ผักนี่ ถ้าไงเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ